เทรนตลอด
เออเห็นไหมเราอ่ะเป็นผู้หญิงที่อายุมากขึ้นเราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงแก่ แล้วก็ตกขอบใช่ไหมตกขอบสนามใช่ไหมเออแต่เราอ่ะสามารถอยู่ในสนามนี้ได้นะคะแล้วก็แข่งกับเด็กๆรุ่นใหม่ได้เพราะเราตามยุคตามสมัยจำไว้นะวันนี้สาวอยู่เดี๋ยววันหน้าก็แก่นะเราจะต้องตามยุคตามสมัยให้ทันนะคะ อ่ะตอนที่ครูอ่ะต้องบอกก่อนว่าตอนที่ครูสอนเรื่องการ ทำเล็บนะที่เต็นมาเรียนเนาะเออต่างกับที่ครูสอนเรื่องลายมือยังไงบ้าง
ต่างเยอะ
เอาบอกไปดิ ต่างเยอะยังไงไม่ต้องเขิน
ต่างเยอะค่ะสวยขึ้นมาก
เออนะคะสวยขึ้นมากเพราะว่า
แล้วก็ดูแบบมีความมั่นใจเมื่อก่อนไปเรียนก็คือเรียนในห้องอะค่ะไม่ได้ออกมาแบบนี้แล้วก็ครูเอ๋ก็ออกหน้ากล้องหนูก็ติดตามครูเอ๋ทุกวันเลย
อืม อืม เออนะคะครูต้องขอบคุณน้องโควิดนะคะที่ทำให้ครูนะต้องทำออนไลน์ให้เป็นเมื่อก่อนเนี่ยที่ครูเจอเต็นเนี่ยครูสอนเนาะแล้วก็ครูก็ขายอุปกรณ์เยอะมากนะคะซึ่งแค่แพ็คของส่งอุปกรณ์ในวันวันหนึ่งแทบจะไม่มีลม ได้ขยับตัวไปไหนแล้วเนาะพอเยอะมากๆจริงๆพอมาเจอน้องโควิดเข้าไปเนี่ยทำให้ครูอะเก่งเรื่องออนไลน์เลย นะ
เก่งกว่าหนูอีก
<laughs> เมื่อก่อนเต็นทำเป็นก่อนเนาะ
ใช่เมื่อก่อนหนูไลฟ์สดทุกวันเลยเมื่อประมาณ5-6
นะคะ
ปีที่แล้ว
อืมนะคะอันนี้ก็เป็นเด็กที่จับเงินแสนเงินล้านตั้งแต่เด็กแล้วพี่อ่ะชอบน้องเต็นอย่างหนึ่งที่น้องเต็นเป็นคนที่รักใครก็รักจริงแล้วก็รักมั่นคงนะคะ น้องเต็นเนี่ยมีแฟนที่อายุมากกว่าเยอะมากเป็นรุ่นคุณพ่อเลย นะคะแล้วน้องเต็นก็รักมากมากมากนะคะแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันนะคะ
ยังอยู่ด้วยกันค่ะจะ